ราม่าหนัก ทนไม่ไหวแล้วนักวอลเลย์บอลหญิงไทย ขอร้องแฟนลูกยางอย่าล้ำเส้น ปมเจอคอมเมนต์ฉ่ำๆ หลังจบ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สนามหนึ่ง ศศิภาพร จันทวิสูตร นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาตอบคอมเมนต์แฟนลูกยางรายหนึ่ง หลังเจ้าตัวรู้สึกว่าถูกรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวจากโพสต์ล่าสุดที่ลงรูปคู่กับคุณแม่ ออมสิน ศศิภาพร จันทวิสูตร เพิ่งเป็นประเด็นบนโซเชียล จากการแชร์สตอรี่ในอินสตาแกรมส่วนตัวที่มีข้อความว่าแบกโค้ชหลังจบเกมที่วอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้เกาหลีใต้ หนึ่งต่อสาม เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่หนึ่งนัดสุดท้าย ข้อความดังกล่าวมาจากแฟนลูกยางรายหนึ่งที่พยายามสื่อว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทย เป็นคนแบกโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาค หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุด วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ หลังทำผลงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แพ้รวดทั้ง สี่ นัดในสนามแรก อย่างไรก็ตาม โพสต์ล่าสุดที่ออมสิน ศศิภาพร ลงรูปคุณแม่เพื่อเป็นกำลังใจก่อนลุยต่อในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ ก็มีแฟนวอลเลย์บอลรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าสงสัยอยู่ว่าทำไมคอมเมนต์น้อยจัง มีแต่ชม ลบคอมเมนต์ เก่ง ทำให้เธอตอบกลับด้วยข้อความดังนี้ อันนี้หนูลงคู่กับแม่ค่ะ เขาคือกำลังใจของหนู หนูรู้ว่าหนูเล่นไม่ดี หนูเอาข้อผิดพลาดมาแก้ไข หนูไม่ได้เก่งแต่ปาก แต่อะไรที่มันมาเข้าพื้นที่ของหนู หนูก็ต้องปกป้องตัวหนูบ้าง พี่จะเกลียดจะด่าอะไรก็ด่าที่อื่นค่ะ นี่คือพื้นที่ของหนู ซ้อมหนูก็ซ้อมเต็มที่ทุกอย่าง หนูแค่ทำมันไม่ดี หนูรู้ตัวเองดีค่ะ ไม่มีใครมาคอมเมนต์ที่ไม่ดีนอกจากพี่คนเดียว ที่ลบเพราะมันรูปหนูกับแม่หนู แค่คนคนหนึ่งที่อยากได้กำลังใจตอนที่แย่หนูก็ลงรูปแม่หนูผิดอะไรหรอคะพี่ ถ้าหนูทำไม่ถูกใจหรือมันขัดหูขัดตาพี่ พี่บล็อกหนูไปได้เลยค่ะ แต่อย่าล้ำเส้นพื้นที่ของหนูจะหน้าลอย หน้าเทา หน้าอะไรก็หน้าของหนู ไม่ชอบก็อย่าเข้ามาค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นดราม่าล่าสุด คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ สวัสดีค่ะ